นะคือเพิ่นมาไกลกันนะ เพิ่นมาไกลคือถ่ายคลิปไลฟ์สดให้แล้วนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านเนาะครับผม
ไม่แกะให้มา
อันไหน
บอกลูกมาแม่แกะให้มา
อืม
ลงคุณครับนั่งคุณครับกับแม่เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟครับ
แล้วผมที่เฮ้ย คิด สเตย์ที่วาง หน้ากูไม่เอาเลย
ไม่อยู่ที่รถผมเป็นลัง
มาตากแดดจะดีเหรอ ลองมันดิ
เดี๋ยวให้เสสังก่อนครับ
ถ่ายอีกทีนะตอนแจก ลุงครับลุงเข้าเลยครับ
ก็จะมีมุมอยู่ครับแม่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมว่ากระจายไปตรงนั้นเองได้อยู่นะครับ มันจะไม่ social distancing หน่อยนะครับ นี่มาถึงเมื่อเช้าเหรอ
ครับ ไปนอนหนองหานมา
วันนั้นลืมจ่ายค่าน้ำแข็ง
เอาหน่อย จะกินสองแก้วเนี่ยไอ้โต้
เฮ้ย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 
เดี๋ยวของผมอ่ะของผมผู้เดียว จะต้องแบ่งกันได้ไป
เลยจับชัดเลย
เข้าไง
ทำไมสิ ทำไมเลย
นี่ครับ
เอามาขาย
เอาไว้ให้สำหรับเวลาลูกค้าอยากจะดูก็ นี่นะครับอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวมาคืนนะครับ
เรื่องก็มิด
แสดงว่าเขารู้ว่าเราซื้อแน่ มาต่อ ถ้าอยากให้เราได้
ครับก็ทุกต้องมีหลักฐาน
เองก็รีบขาย
ผมไม่กลัวครับ
หามุมอยู่กัน ไปหาข้างห่างไอ้นู่นกัน สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับผม
ทำพีระมิดเนี่ย
แสดงว่าทนายโอเคใช่ไหมครับ
โอเค หัวเราะนี่โอเค ก็ชื่อโอเคไง
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผลิตภัณฑ์อันนี้น่าจะส่งมาให้
หยุดหยุด หยุด อย่าหยุดบุรีมาทุกที่หยุด
ส่งช่วยส่งไปให้อาเฮียหน่อยครับ ผมพูดเองก็ได้เอาไว้ให้อาเฮียหน่อย ผมรับผิดชอบเอง
เพราะว่ารู้ไหมมันสเปรย์นี่มันจะช่วย
ระงับกลิ่นปาก
ส่งไปให้อาเฮียเดย์หน่อยครับเฮียเดย์อาจารย์เดย์อยู่ไหมครับ ขอให้เฮียเดย์มาเอาไปด้วยนะครับ
ส่งไปให้นั่นด้วยป้าแตน
โอ้โห
ที่ว่าป้าแตนอ่ะที่ว่าป้าแตนนะ
เพื่อ
เนี่ย
มันเปลือง
ถ้าตรงเนี้ยสวยครับ
อ๋ออันนี้ช่วยไม่ได้ป่ะ
นะ ไม่ได้
มันเน่าเกินเนาะ
ก่อนถามก่อน
ถามอะไร
มันเน่าเกินที่จะใช้พวกนี้เนาะ
ใช้ได้ครับแต่ใช้เป็นตัน
สงสัยต้องลงไปอาบเลย
นี่วันนี้เราอารมณ์ทำไมอารมณ์ลูกคู่วะ ทำไมอารมณ์เหมือนส่งลูกกันเหลือเกิน
ส่งกันไปส่งกันมาจะดีนะ ผู้ติดตัดกับตัดว่าท่านบุญ
คงจะทำให้ผิดแล้ว
ได้ แต่ว่าแต่หนึ่งเพลงเลยสองเพลงก็ได้ ไม่รู้เลยต้องดูหน่อย ก็ขอดูหน่อยไม่ได้แปลกอะไรครับ ไม่ได้หมายถึงใคร เขาแต่งเพลงไว้หรอ
ครับเพลง
อ๋อ
จะมีทั้งผู้กำกับ
นี่คือว่าฟังแบบขำขันขำขัน
แล้วจะมี
ดีนะคะ
นักร้องนำก็เป็นผม
สวัสดีค่ะ
ส่วน
FC นะคะอ๋อ ของพี่นกหรือของหนูเนี่ย
ส่วนกิ้งกือ